สวัสดีครับ วันนี้ มาแต่เช้านะครับ เช้ามืดเลย ตอนนี้ก็ตี 5พามาชมตลาดนัดโคกระบือนะครับ อีกหนึ่งของดีเมืองอุทัย นะฮะที่อยู่ในคำขวัญอุทัยธานีเลยครับว่า ตลาดนัดดังโคกระบือ เดี๋ยววันนี้มาเก็บภาพ บรรยากาศนะครับ ให้ เพื่อนๆดูนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับ ก็ อันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสทต้อมนะครับ
สวัสดีครับ
อาจจะมืดๆหน่อยนะแต่ว่า <laughs> อันนี้คือบรรยากาศจริงๆเลย นะครับสทต้อมก็เดี๋ยวพาเยี่ยมชมนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นท่าเทียบ เอารถเทียบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
คืออันนี้เป็นรถเป็นรถอันนี้เป็นรถนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เขาจะเอารถมาเทียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาควายมาลงอันนี้เป็นควายบรรยากาศนะครับ อันนี้จริงๆเลยครับ
ครับผม
เหตุการณ์จริง ปกติที่นี่จะทุกวันพุธใช่ไหมเขาเปิดทุกวันพุธ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงเวลาประมาณ
ช่วงเวลาจริงๆก็ประมาณตี 4นะครับตี 4โดยประมาณตี 4
ตี 4 ถึง
ตี 3ตี 3ตี 4 ก็
ตี 3ตี 4
เริ่มมีควายเข้ามาแล้วครับ แล้วก็
แล้วก็จะวายประมาณ
9 โมงเช้า 8 โมงเช้าครับ
9 โมงเช้า
สวัสดีครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาที่มาเอาควายมาขายเหมือนกัน
อ๋อครับผม ครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ
เอาควายมาขายวันนี้มาขายกี่ตัวครับ
วันนี้21ตัวครับ
21 ตัว
อ๋อ 21 ตัว
เหลือ3 ตัวครับ
เหลือ3 ตัวแล้ว
ตอนนี้ครับ
ครับผม
ไหว
ก็มีทั้งขาดทุนมีทั้งกำไรเฉลี่ยกันไปครับ
นี่ก็ขาดทุนนี่ก็ขาดทุนมา
อ๋อ
8 ตัว
เพราะช่วงนี้
เหลือ 3ตัว
อ๋อ
ราคาแย่
ราคาแย่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถูกจัด
ที่ขายนี่ขายคนเวียดนามหรือคนไทยครับ
ก็มีทั้งเวียดนามแล้วก็เหนือ
อืม
ลำปางลำพูนเหลือ3
อ๋อคนเยอะนะครับเนี่ย คือผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะอันนี้ตรงจะสว่างสว่างหน่อย คือสังเกตว่านะครับ มันจะมืดๆนะ เดี๋ยว ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องมืดๆนะเขาก็จะมีไฟฉายกันมานะครับ แต่บรรยากาศที่นี่จะเหมือนอารมณ์ feel อารมณ์เหมือนสักผมว่ามัน ย้อนกลับไปสัก20 ปีนะเห็นไหมครับ นี่ครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ นี้เป็นบรรยากาศการซื้อขายจริงๆเลยนะของพ่อค้านะครับ เห็นบรรยากาศจริงๆเลยว่าเขาซื้อขายกันยังไงนะครับควาย
ได้มีรถ
เฮ้ยขารถขายาวเด้อวะเนี่ย มา
ถ่ายสารคดีอยู่
ก็ที่นี่มันจะมืดๆนะครับ คนที่มาก็จะมีไฟฉายพกกันมาแล้วก็ ยังมีร้าน กาแฟให้ดื่มนะครับข้างหน้า เช้าๆ เป็นบรรยากาศ
แมวขายหมดยังไม้มันออก ให้โจไปขึ้นรถเลย โซ่รถแดง
อันนี้ก็จะเป็นโซนของวัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นโซนของวัวแล้วครับผม
เขาก็จะแบ่งโซนมาที่นี่นะครับมีทั้งวัวทั้งควาย
วัวนี่ไม่สามารถเอาลงจากรถได้นะเพราะว่า
เพราะว่า
วัวมันดื้อหน่อยนึง
วัวมันดื้อ คือต้องอยู่ในคอกตลอด
ใช่ใช่ใช่
ไม่เหมือนควายควายเอาออกมาโชว์ตัวได้
ใช่ วัว
อันนี้คือเขาเรียกไงว่าเรียกว่ามือปืน อันนี้เป็นลักษณะของ ที่เป็นมือปืนรับจ้างนะครับว่า เขาก็จะมาเลือกเลยพอรถเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเข้ามาดูเลย แล้วก็
ปิดไปเดือน
เหมือนกับ ซื้อไว้เลยแล้วก็ไปบวกราคาต่ออะไรเงี้ย
ตลาดนัดปิดเดือน
เหมือนคล้ายๆจับเสือมือเปล่าครับว่าเขามีลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีสินค้าเขาก็มาหาจับเอาตรงปากทาง
ไอ้ทางเราไม่เป็นไปเลย
อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ต้องเคยได้เคยเสีย เคยได้500 1,000
เราก็เดินมาจนสุดตลาดแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาถามป๋าที่เป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับว่าที่นี่มัน เป็นมายังไงถึงได้ไปอยู่ในความขวัญอุทัยได้นะครับถึงเป็นระดับประเทศได้ นะครับเดี๋ยวฟังป๋าเล่ากันแล้วกันครับผม
สมพงษ์เพชรโลด เป็น
ป๋าสมพงษ์เพชรโรจน์ครับ
ตัวแทนของท่านสจ.วิเชียรจรุนพัฒน์เกษม
ครับ
เพื่อ
อืม
พระสจ.วิเชียรเป็นผู้ดูแลทั้งหมด ได้ส่งผมมาดูแล
อืม อ๋อครับ
ตลาดนัดโคกระบือแทน ท่านสจ.
อืม
วิเชียร
อืมท่านสจวิเชียรจรุนภัยเกษม
ทีนี้ ท่านสจวิเชียรท่านเป็นผู้บริหารสูงสุด
ครับ
ของตลาดนัดโคกระบือทับทัน
ก็เป็นพ่อสจต้อม
เป็นพ่อสอดต้องจริงๆนะ
<laughs> อ่า
ท่านก็เลยให้ผมมาช่วยดูแลเพราะตัวท่านสจเนี่ยท่านไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้มานอกจากถ้ามีอะไรจะเรียกท่านสจวิเชียรมาท่านก็จะมา
ครับ
แต่ถ้าปกติแล้วท่านจะไม่ค่อยออกมาเองก็อาศัยที่นี่มีผู้ดูแลกันทั้งหมด4
ครับ
คน
ครับ
แต่เราก็ไม่ค่อยดูแล
แล้วป๋าผมสงสัยว่าคือที่เนี่ยดังดังขนาด อยู่ในคำขวัญอุทัยนะ ทำไมถึง ทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ครับความเป็นมาเป็นยังไงทำไมถึงต้องมาอยู่ที่ทับทันนี่
มันเป็นมาที่แรก ตลาดนัดมาก่อนนี้มันเป็นอยู่หนองยาป้อง
อ่า
บางตลาดแรกมันเกิดที่หนองยาป้อง ออกจากนี้ไปประมาณสัก5-6
อ่า
โลมั้ง
อ๋อใกล้ๆกัน
แล้วตอนหลังบางเสริมท่านเสียชีวิตก็เริ่มมาอยู่ดอนหวาย
อืม อืม
มาอยู่ดอนหวายตอนนั้นดังถึงประเทศท่านมาเสด็จมาเลยนะ
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นผมก็ได้มายุ่งเกี่ยวแล้ว
ครับ
แล้วตอนหลังที่ ดอนหวายก็เลิก
อืม
เลยตอนนี้ที่นี่ตอนแรกเขากำนันผู้ใหญ่บ้านรวมตัวกัน
อืม
มาเปิดตลาดนัดที่นี่ก็มีกำนันหลายๆท่าน
ไปที่นี่ อืม
แล้วก็มีท่านสจวิเชียรเนี่ยร่วมอยู่ด้วย แล้วตอนหลังนี่ท่านกำนันท่านก็เสียหมดแล้ว
อืม แล้วที่นี่คือดังระดับประเทศเลยใช่ป่ะ
ดังระดับประเทศ
คือจังหวัดไหนบ้างครับที่เขามาที่นี่กันเนี่ย
โอ้ที่นี่มาเท่าที่ดูมีชัยนาทสุพรรณ
พ่อค้า
ที่มาขายนะนครสวรรค์
ครับ อืมเขามาทั่ว
มาทั่ว แล้วคนซื้อก็มาไกลมากคนซื้อมาตอนนี้เท่าที่ผมรู้ม
อืม เห็นีมีต่างชาติมาด้วยใช่ไหม
จังหวัด มีแล้วมีพวกอะไรพวกเวียดอะซื้อส่งเวียดนามเนี่ยนะ
อืม
ก็เยอะเยอะคนมาซื้อเยอะมีตั้งแต่น่านมีลำพูนมีลำปางเชียงใหม่
อืม
เท่าที่รู้นะแล้วแถวสุพรรณชัยนาทก็มาเยอะแยะคนซื้อเยอะเยอะเยอะมากมาซื้อเยอะ
อืม อืม
มาซื้อเยอะครับ
อืมส่วนมากคือควายนี่เขามาซื้อนี่เป็นควายที่เขาไปแบบไปขาย
มันก็หลายอย่างควายไปเลี้ยงมีทั้งวัวทั้งควายทั้งเลี้ยง
ไปเลี้ยงต่อหรือว่าเอาไป อืม
ไปส่งก็มีไป
ไปส่ง
มันหลายประเภทนะแต่เราไม่รู้ทำ
อืมทุกอย่างแหละมีทุกอย่างเลยที่นี่
มีทุกอย่างที่นี่มี
อืม
ควายสวยๆก็มีนะก็เลือก
ควายสวยงามก็มี
มีก็จะอยู่เป็นโซนแต่ควายเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไป
อืม ช่วงนี้ราคาดีไหมป่ะ
ควายก็ผมว่ามันทรงๆอะนะมันก็ทรงๆแต่ถ้าถาม
อืม
สุดีไหมผมก็บอกผมเมื่อก่อนมันถูกมากนะควายเดี๋ยวนี้มันก็แต่มันจะบูมจะลดลงมาจากสมัยตอนฮอตๆอะ
อื ม อืม
ตอนนั้นควายงามมันสูงมากนะ
อืม
ตอนนี้มันก็ ในสายตาผมก็ตัวก็ใช้ได้นะตัว 3-4 หมื่นมันก็สูงนะควายอ่ะ สูง
อืม อืม
แต่ คนเลี้ยงก็บอกตอนนี้ควายราคาไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
แต่เนี้ยมาตอนเช้าก็มีเนี่ยตอนปัจจุบันที่คนเป็นคนมาบอกว่าคนซื้อก็บอกว่า ควายแพงจังอาทิตย์นี้ควายไม่แพงจัง
<laughs> เอาเป็นธรรมดานะคน
ค นขายคนมันจะมีประเภทเนี้ยคนขายก็บอกถูก
คนขายถูกคนซื้อแพง
มันเป็นอย่างนี้มาตลอดอะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออ
คนซื้อคนขายมันไม่ค่อยตรงกัน
ครับ ครับผม <laughs> คนซื้อก็อยากได้ถูก
ไม่รู้จะเอาใจใครนะ
คนขายก็อยากได้แพงเนาะ
มันเรื่องธรรมดาคนไหนที่ไปรับช่วงมาจากชาวบ้านซื้อมาราคาเบาหน่อยก็ขายง่ายบางคนไปเอามาแรงๆมันก็ขายยาก
เออ เออ อืม โอเค
แต่เราก็ดีใจนะที่เรามี ท่านสจก็เคยบอกว่าเราเปิดให้เขาทำมาค้าขายกัน
อืม
ซึ่งเราไม่ได้เก็บแพงนะ
ครับ
ตัวละ20 บาทเราไม่ได้เก็บแพง
อืม อืมคือใครจะมาค้าขายที่นี่ก็ได้ใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้ว่าอะไรมาขายเรามาซื้อมาขายเราไม่มีในหน้าเราไม่มี
อื ม เสียแค่ตัวละ20 บาทแค่นั้นเอง
เราไม่มีจะต้องมาเฮ้ยเดี๋ยวกูจะต้องไป
อืม
เอานั้นเอานี่มาใช่เราก็เก็บอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปอะไรเรา
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะไปเป้งทุกอย่างเราไม่
ครับ ดีครับช่วยสนับสนุน
เราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมา
แล้ว อันนี้คือเปิดทุกวันพุธเหรอครับป๋า
ทุกวันพุธ ทุกวันพุธก็ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เราให้เขาเข้าประมาณสักตี
ทุกวันพุธ เวลา
2แต่บางคนเขาเข้ามาไกลๆหน่อยเขาอาจจะมาหัวค่ำหน่อย แล้วแต่
เหมือนมาเปิดท้ายนอนกันที่นี่เลยได้
บางคนเข้ามานอนกันแต่เราเนี่ยพนักงานเราก็จะมาประมาณตี 2ตี 3
แล้ววายกี่โมงครับเผื่อมีคนสนใจมาดูมาอะไร
วายก็ประมาณสัก 3 โมงเนี่ยเริ่มวายแล้ว
9 โมงเช้าก็เริ่มจะเลิกกันแล้ว
3 โมง9 โมงเช้าก็เริ่ม ครับ
อ๋อโอเคครับป๋าขอบคุณมากครับป๋าวันนี้ให้ความรู้
ได้ครับได้ครับ ครับได้